สวัสดีค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวจีนเขาบอกว่าสิ่งแรกๆที่ต้องทำเมื่อมาประเทศไทย ก็คือการมากินจิ้มจุ่มหรือที่พวกเขาเรียกว่าการกินหม้อไฟแบบไทยๆนั่นเอง ตอนนี้ไม่ต้องไปหากินแถวๆอีสานแล้ว เดินล้มไปทางไหนก็เจอเต็มไปหมดและรสชาติโดนใจนักท่องเที่ยวจีนอย่างแรง แถมรูปลักษณ์ก็แปลกตาอีกต่างหาก และใครก็ตามที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย จะต้องมีคลิปหม้อจิ้มจุ่มโพสต์อวดกันในโซเชียลแน่ๆ อย่างคนนี้ก็ตั้งแคปชั่นสุดเวอร์วังว่า ผมคิดว่าหม้อไฟของไทยเนี่ยไม่มีใครเทียบได้เลย หรืออีกคนก็บอกว่าในที่สุดก็ได้มากินหม้อไฟที่ฉันใฝ่ฝัน หรือคนนี้ก็ตั้งใจมาเพื่อสิ่งนี้เลย เขาบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อมากรุงเทพก็คือการมากินหม้อไฟคนละ สามสิบ หยวน หรือคนนี้ก็ประทับจิตประทับใจสุดๆ ตั้งแคปชั่นแนะนำยาวเป็นหางว่าวเลย เขาบอกว่าในกรุงเทพหม้อดินเผากับเตาถ่านน่ะอร่อยเด็ดสุดๆ นี่คือเมนูอาหารของคนท้องถิ่น หม้อดินเผาเตาถ่านแบบไทยแท้ ถึงจะให้ปริมาณน้อยแต่ก็มาครบทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์ ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง น้ำซุปหวานหอมกลิ่นตะไคร้ ถูกและอร่อยจริงๆ นอกจากจิ้มจุ่มแล้ว ฉันยังอยากแนะนำเมนูอื่นๆเพิ่มอีกด้วย ทั้งข้อหมูย่างถ่าน ส้มตำไทย ปีกไก่ทอดน้ำปลา ยำหมูทอด ปลากระพงทอด ผักขมผัดน้ำมันหอย ฉันลองกินหมดทุกอย่างที่พูดมาแล้ว อร่อยมากๆ ฉันขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย โอ้โห เป็นแคปชั่นที่อ่านแล้วนึกหน้าความฟินของคนโพสต์ออกเลยนะคะเนี่ย แล้วก็อีกหลายคนเลยนะคะ ที่ถ่ายรูปหม้อจิ้มจุ่มลงโซเชียลอ่ะ พวกเขาชอบมากเลยจริงๆ แต่ละคนที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาอวดก็มีคนมาคอมเมนต์กันเพียบ เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาคอมเมนต์กันว่าอะไรบ้าง คนแรกก็ถ่ายรูปมาอวดนะคะ บอกว่าฉันได้กินแล้วอร่อยมาก คนต่อไปเพิ่งมาเสิร์ฟเลยเนี่ย อยากรู้จังว่าข้าวผัดปูจะอร่อยด้วยไหม แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าอร่อย สั่งเลย คนต่อไปก็บอกว่าอาหารของพวกเขาอร่อยมากๆเลย ฉันกินมาสามวันติดแล้วเนี่ย เป็นต่อไปเพิ่งกินเสร็จเลย หมดนี่ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รสชาติโอเคเลยนะ คนต่อไปนะคะ ฉันเพิ่งไปกินมาเหมือนกัน รสชาติมันไทยมากๆ ไม่ค่อยชินเลย เม้นต่อไป อร่อย ฉันกินวุ้นเส้นหมดไปหลายจานเลย คอหมูย่างก็อร่อยเหมือนกันนะ คนต่อไปก็มาถามว่ามีแบบไม่เผ็ดไหมอะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าน้ำซุปของพวกเขามันเป็นแค่น้ำซุปใสๆ ต้องใส่พริกเพิ่มถึงจะเผ็ด เม้นต่อไปก็ธรรมดานะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าแต่ละคนน่ะมีรสนิยมไม่เหมือนกันนะ คนต่อไปก็บอกว่าฉันเพิ่งไปกินมา ลาบเนื้อดิบก็โอเคนะ ลองกินดูสิ เม้นต่อไปเคยไปกินที่เชียงใหม่ สองคนห้าสิบกว่าหยวน อร่อยสุดๆ คนต่อไปก็มาสงสัยว่าอาหารไทยเนี่ยหวานนำหรือเปล่านะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าเครื่องดื่มกับของหวานเนี่ยหวานมากจริงๆ ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มเลย เม้นต่อไปให้ตายเถอะมันราคาถูกมากๆฉันกินวันละห้ามื้อยังได้เลย คนต่อไปก็บอกว่ารสชาติกลางๆนะแต่ราคาเนี่ยประทับใจมากๆ คนต่อไปนี่มันเหมาะสำหรับฉันที่อยากกินทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยมากๆเลย คนต่อไปก็น่าจะติดใจอาหารไทยมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าไปเชียงใหม่ห้าวันกินข้าววันละหกมื้ออะ คนต่อไปมันอร่อยแล้วก็ถูกมากจริงๆไปกันสองคนยังหมดไม่ถึงหนึ่งร้อยหยวนเลย คนต่อไปก็บอกว่าอาหารที่อร่อยและถูกที่สุดฉันยกให้เชียงใหม่นะกินให้พอก่อนจะไปที่อื่นเพราะว่าคุณจะคิดถึงอาหารของที่นี่มากๆ คนต่อไปนะคะหม้อไฟเนื้อที่พัทยาหลายๆร้านอร่อยมากจริงๆนะ เม้นต่อไปเมื่อสิบปีก่อนราคาถูกจนจะร้องไห้แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นราคามาหลายรอบแล้ว คนต่อไปก็บอกว่าฉันไปกินบุฟเฟ่ในห้างมาสองคนหมดไปแปดสิบหยวนกินเยอะจนเดินไม่ได้อะสุดท้ายก็กินไม่หมดโดนปรับไปสิบห้าหยวน คนต่อไปก็ถามว่าเนื้อหมูของไทยอร่อยไหมอะแล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าฉันคิดว่ามันโอเคเลยนะ คนต่อไปโอ้โหมันดูดีมากเลยอะฉันจะไปลองกินตามพรุ่งนี้เลย คนต่อไปก็บอกว่าฉันคิดถึงหม้อแบบนี้ที่ประเทศไทยจังเลย เม้นต่อไปนะคะราคาถูกมากสักวันหนึ่งฉันจะต้องไปประเทศไทยให้ได้เลย คนต่อไปนะคะสิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศท่องเที่ยวอื่นๆก็คือจิตวิญญาณแห่งการบริการพวกเขาสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็กระตือรือร้นพวกเขาพอใจและมีความสุขกับงานของพวกเขาซึ่งแตกต่างจากในจีนมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นแผงขายของเล็กๆหรือร้านอาหารเล็กๆเจ้าของและพนักงานเสิร์ฟก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเอาใจใส่เสมอไม่เคยเมินแขกเลย คนต่อไปทำไมมันดูน่าอร่อยแล้วก็ราคาถูกไปหมดเลยล่ะเนี่ย คนต่อไปก็บอกว่าที่สำคัญเลยก็คือการบริการคุ้มค่าเงินมากๆ เม้นต่อไปเมื่อเทียบกับความสะอาดและสุขอนามัยในอินเดียแล้วสิ่งนี้ทำให้ผู้คนอยากลองกินดูเลยจริงๆ คนต่อไปก็บอกว่าเมนูนี้ถ้าเอามาขายในจีนราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหยวนแน่ๆ คนต่อไปนะคะตามที่คาดไว้นะเดี๋ยวอุตสาหกรรมในประเทศจีนก็เลียนแบบในไม่ช้านี้เพื่อดึงดูดกลุ่มชนชั้นกลางให้แห่มาถ่ายรูปกัน คนต่อไปก็มีคำถามว่าประเทศไทยเนี่ยถูกสุขลักษณะพอที่จะไม่ทำให้ท้องเสียไหมอะตอนที่ฉันไปเนี่ยฉันไม่กินอาหารข้างทางเลยกลัวปวดท้อง เม้นต่อไปฉันเคยไปกินที่ตลาดโต้รุ่งเชียงรายมาครั้งหนึ่งแล้วคิดถึงจังเลย คนต่อไปก็มาชื่นชมบรรยากาศในร้านนะคะฉันรู้สึกว่าพวกเขาเป็นมิตรมากจนอดยิ้มตามไม่ได้เลยเขาพูดคุยกันอย่างสุภาพแล้วก็ขอบคุณอยู่เสมอ คนต่อไปก็บอกว่าราคาถูกสุดๆ อยากบินไปซะตอนนี้เลยเนี่ย คนต่อไปนะคะ ฉันคิดถึงสตรีทฟู้ดในกรุงเทพจังเลยอ่ะ มันอร่อยมากๆ เม้นต่อไป เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปประเทศไทยอีกเนี่ย ไปครั้งสุดท้ายก็เมื่อสิบปีที่แล้วนู่นเลย เม้นต่อไป มีวิธีปรุงน้ำจิ้มไหมอ่ะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าไม่รู้เหมือนกัน เขาให้มาแบบนั้นเลย คนต่อไปก็บอกว่าฉันต้องกินทุกครั้งที่ไปเลย คนต่อไปก็บอกว่าถ้าคุณไม่ใช่คนชอบกินเครื่องในก็อย่าไปเลย คนต่อไปบอกว่าหม้อไฟเล็กๆแบบนี้มีอยู่ทุกที่ในกรุงเทพไม่จำเป็นต้องเลือกเจาะจงร้านใดร้านหนึ่ง ฉันไปกินมาแล้วอร่อยมากๆ คนท้องถิ่นก็มากินกันเยอะเหมือนกัน คนต่อไปก็จัดเต็มโต๊ะมาเลยนะคะ เมื่อคืนเพิ่งไปกินมาเช็คบิลมาไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทเลย คนต่อไปบอกว่ามีหม้อไฟอีกแบบหนึ่งนะ ที่เป็นกระทะกลมๆ ตรงกลางเป็นนูนๆ มีไว้ย่างเนื้อ ส่วนขอบก็เอาไว้ใส่ซุปกินแบบชาบู แบบนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะ ฉันอยากจะทำเลียนแบบกินดู แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วก็มีคนมาตอบว่าแบบนั้นเขาเรียกว่าหมูกระทะ อร่อยนะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ นอกจากจะชมรสชาติอาหารกับราคาแล้ว ชมไปยันการบริการเลยนะคะเนี่ย แอดเห็นแต่ละคอมเมนต์ใต้โพสต์นะ ถ่ายรูปไว้อวดกันเต็มไปหมดเลย เหมือนมาแล้วต้องถ่ายรูปเอาไว้อะจะว่าไปเมนูจิ้มจุ่มเนี่ยรูปลักษณ์ดึงดูดนักสร้างคอนเทนต์มากๆ ทั้งหม้อดินเผาเอยเตาถ่านเอยสะดุดตานักท่องเที่ยวสุดๆ มาถึงไทยแลนด์ทั้งทีต้องมีรูปหม้อจิ้มจุ่มกลับไปอวดคนที่บ้านนะ แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบกินจิ้มจุ่มกันไหม คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ Topic หน้า สวัสดีค่ะ